มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปก็เก่งขึ้นทุกที
นมเป็นของโปรดของเด็กๆทุกคน เพราะว่าเราดื่มนมมาตั้งแต่เป็นเด็กเล็กๆ เจ้าแมวก็ชอบกินนมเวลาที่มันเป็นแมวเล็กๆนมของแม่แมวมีหลายจุดสีชมพูด้วยนมมันอ้วนๆแต่มันมีน้ำนมอยู่ข้างใน มันมีหลายอันเพราะว่ามีลูกหลายตัวเพราะว่ามันจะได้กินพร้อมๆกันตอนนี้ลูกแมวดูดนมอยู่ ลูกแมวมันชอบกินนมดูดนมไหลเลยแม่มันเลี้ยงลูกด้วยนมให้นมกินหมากับสัตว์อีกหลายอย่างก็เหมือนกัน แต่แมวบางตัวที่แม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันมันต้องกินนมนะนมวัว รสน้ำตาลและโต๊ดสำหรับลูกแมว โอเคแมวกินได้ เด็กๆอย่างเราชอบกินนมตอนเล็กๆเราก็กินนมของคุณแม่เจ้าแมวและลูกสัตว์อีกหลายชนิดก็เหมือนกันเพราะมันเลี้ยงลูกด้วยนม โตเร็วๆนะ
แม่วัวมีหลายสี มีทั้งสีขาว ลายจุดใหญ่ๆสีดำ แม่วัวแบบนี้เป็นวัวพิเศษ เพราะอะไรกันนะ
เดี๋ยวคุณลุงจะสอนรีดนมให้นะครับ ก่อนจะลงมือรีดนมเดี๋ยวเราต้องเอาผ้ามาเช็ดเต้านมวัวก่อนนะครับ วิธีการจะรีดนมต้องเอาผ้ามาเช็ดเต้านมหรือทำความสะอาดบริเวณรังนมและเต้านม เราจะเช็ดด้วยผ้าเปียก แล้วก็เช็ดผ้าเปียกเสร็จแล้วก็ต้องมาเช็ดด้วยผ้าแห้งนะครับ เราก็จะผ้าแห้งนี่มาเช็ดเพื่อทำความสะอาดเพื่อไม่ให้มีน้ำติดบริเวณรังนมและเต้านม เพื่อจะได้ไม่หยดสู่ในน้ำนมตอนนี้ก่อนจะลงมือรีดนมได้เราก็เทสน้ำนมก่อนว่าน้ำนมปกติหรือเปล่า น้ำนมปกติก็ต้องขาวนวลนะครับ หรือว่าไม่มีก้อนไม่มีสีแดงนะครับ หนูก็เห็นไหมครับ นมมันจะขาวนวลนะครับ มันจะไม่มีสีเหลือง มันจะไม่มีก้อนนะครับ อย่างนั้นแหละครับนั่นแหละบีบ
มันนี่เหมือนตุ๊กตา นมวัวมันนิ่มๆ น้ำที่ออกมาเป็นน้ำนมสีขาวๆด้วย
นั่นแหละบีบ ล็อกบีบ ล็อกบีบ
วิธีการรีดนมวัวใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ล็อกที่นมส่วนนิ้วที่เหลืออีก3นิ้วบีบนมวัวเป็นจังหวะถ้าบีบแรงก็จะได้นมเยอะถ้าบีบเบาก็จะได้นมน้อย แม่วัวตัวนี้มีน้ำนมเยอะจัง แบ่งให้เรากินได้ด้วย หอมคัน กินได้เลย กินไม่ได้ ต้องเอาไปเข้าเครื่อง เอาไปเข้าเครื่องฆ่าเชื้อโรคค่ะ
ไปล้าง GP ทำความสะอาดคราบนม
นมของแม่วัวต้องเอาไปฆ่าเชื้อโรคก่อนมีขั้นตอนเยอะมาก กว่าจะได้นมสะอาดอร่อยมาก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องดื่มให้หมด
โอ้ เจ้าแมวกินนมเป็นอาหารตั้งแต่เล็กๆเหมือนเด็กๆอย่างพวกเราเลย นมที่เราดื่มส่วนใหญ่ก็มาจากแม่วัวพันธุ์ที่ให้น้ำนมเยอะๆ และเฉพาะแม่วัวเท่านั้นนะจ๊ะที่ให้น้ำนมได้ พ่อวัวไม่มีน้ำนมให้เรานะ ยังมีสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมอีกหลายชนิดเลย เด็กๆรู้จักตัวไหนบ้างจ๊ะ เรื่องสนุกๆแบบนี้มีอยู่ทุกทีที่นี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พบกันใหม่คราวหน้าจ้า บ๊ายบาย
มา แล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์